สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้แดดแรงมากเลยจ้ะพี่น้อง แดดอากาศดีมากเลยเนาะจ้ะ มองบ่เห็นเลยเด้นี่ มื้อนี้ก็สิมาอยู่ป่าโหระพาเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเมื่อวานนี่ อาทิตย์ที่แล้วสองสามมื้อที่ผ่านมาเนาะจ้ะอ่าฝนตกลมแรงแล้วก็ อ่าอากาศเริ่มเย็นๆเนาะจ้ะแล้วบัดนี้บีก็สิมาอันนี้เป็นแปลงโหระพาจ้ะบีก็สิมาอ่าตัดโหระพาแล้วก็เอาไป ถนอมอาหารเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะเอาไป ลวกแล้วก็ไปแช่อ่า ช่องฟรีซไว้เนาะจ้ะเอาไว้กินตอนหน้าหนาวเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะบีก็สิพาเพื่อนๆมาตัดโหระพาแล้วก็ไปทำขั้นตอนต่อไปเลยเนาะจ้ะ แล้วก็มาตัดโหระพากันจ้ะพี่น้องจ้ะมื้อเนี่ย มื้อนี้เป็นมื้อ คือเป็นแบบว่าหน้าหน้าร้อนมันสิหมดแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ผักเฮาก็สิอยู่บ่ได้โดนแล้วเนาะเดี๋ยวมันก็ตายเนาะจ้ะ แต่ว่ามันยังร้อนอยู่ดอกจ้ะพี่น้องจ้ะแต่ว่าตัดไปก่อนเนาะ โหระพาเนาะจ้ะเนี่ย คือตัดเอาแต่ยอดยอดมันแบบนี้ไปก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง คือมันมีอ้อนออกเยอะน่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ปุ๋ยเร่งอีกเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ แล้วก็ตัดเอาแต่ยอดยอดมันเนาะ เนี่ย ตัดเอาแต่แบบเนี้ยมัน แล้วเราก็เอาไปถนอมอาหารเอาไว้กินหน้าหนาวแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ลืมเอาตะกร้าลงมาใส่สะดอก เดี๋ยวบีขอตัดก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ ต่อกันเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า นี่ก็คือโหระพาที่บีพาไปเก็บเนาะจ๊ะพี่น้องจ๋าก็ได้มาประมาณ หน่อยนึงเนาะจ๊ะก็บ่หน่อยดอกจ้ะก็ได้หลายเติมเนาะเราก็จะมาถนอมอาหารกันเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าปลูกไว้แหละกินผู้เดียวกินบ่ทันเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าถ้าบ่งั้นก็เดี๋ยวก็อ่าหน้า Herbst ก็มาเนาะ Herbst ก็คือหน้าฝนตกเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะหน้าฝนหน้าหนาวก็เริ่มสิมาแล้วเนาะจ้ะเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วลมแล้วก็ฝนตกแล้วก็ อากาศเย็นขึ้นเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวผักมันก็สิตายเนาะจ้ะแต่ว่ายังบ่ถือว่า ยังยังบ่ถือว่าหนาวเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ก็ถ้ามีผักอีหยังที่บีกินบ่ทันบีก็สิมาถนอมอาหารหรือว่าเก็บไว้กินหน้าหนาวเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าอยู่เมืองนอกผักไม่ได้มีตลอดทั้งปีเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเพราะเวลาเราปลูกหน้าร้อนได้เราก็ถนอมอาหารไว้เนาะทำ เข้าช่องแช่ฟรีซไว้เนาะจ้ะพี่น้องจ้าบ่คืออยู่เมืองไทยอยู่เมืองไทยหากินง่ายนะจ๊ะถ้าอยู่เมืองนอกบ่ได้เด้อจ้ะ ถ้าไม่งั้นก็ซื้อเขาตลอดเนาะจ้ะพี่น้องจ้าแล้วก็ซื้อเขาก็แพงนะจ๊ะอยู่เมืองนอกเนาะเราก็ต้องหาวิธีถนอมอาหารหรือว่าประหยัดเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> นี่ก็คือหัวละพาที่บีอ่าได้พาไปเก็บเนาะเดี๋ยวบีก็สินำมาลวกไปไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปนำกันเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เนี่ย บีก็ได้ต้มน้ำไปแล้วเนาะจ้ะต้มน้ำเป็นแบบอุ่นๆเนาะไม่ใช่อุ่นๆเขาเรียกว่าอะไรไม่ให้เดือดมากเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะแล้วบีก็สิเอาหัวละพานี่ลงไปลวกเลยจ้ะ ลวกลงไปเลย ลวกแบบนี้จ้ะ ไฟปิดเลยก็ได้นะจ๊ะ ลวกเป็นแบบนี้ ลวกเพราะให้มันให้มันยุบนะจ๊ะพี่น้องจ้ะบ่แม่นว่าลวกเป็นแบบให้มันสุกเลยจ้ะ ให้มันยุบแบบนี้จ้ะ เอาลงน้ำสักประมาณ สาม สามสี่นาทีจ้ะพี่น้องจ้ะ ลวกแค่ว่าให้มันยุบซื่อๆจ้ะ เนาะ แล้วเราก็เอามาน็อกน้ำเย็นจ้ะ นี่ก็ เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เฮาเก็บไว้กินหน้าหนาวจ้ะพี่น้องจ้ะใส่ต้มยำทำแกงก็สิได้กินหอมคือเก่าเลยจ้ะพี่น้องคือกันกับผักสะอาคือกันกับผักสดเลยจ้ะ แต่ว่าเฮาบ่มีผักสดเนาะจ้ะอยู่เมืองนอกสิปลูกผักตลอดทั้งปีบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เราก็ต้องทำแบบนี้จ้ะเพราะว่าปลูกแล้วกินผู้เดียวจ้ะพี่น้อง <laughs> ไผสิมากินได้กระดักกระดอแม่นบ่ล่ะ ปลูกแล้วก็กินผู้เดียวจ้ะ อยู่นี่ก็ มีหมู่อยู่ผู้หนึ่งสองคนอยู่ไกลๆเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะเพิ่นก็ปลูกของเพิ่นคือกัน ต่างคนต่างปลูกกินนะจ้ะพี่น้องจ้ะถ้ามี เนื้อที่มีหยังก็ปลูกกินบ่ต้องไปซื้อเพิ่นเนาะซื้อเพิ่นก็แพง ถ้าหน้าร้อนก็เฮ็ดกินจั่งซี้แหละจ้ะพี่น้องจ้ะ เฮ็ดกินเองปลูกกินเอง หน้านอนเออหน้าร้อนบ่อึดผักแต่ว่าหน้าหนาวนี่ผักอึดเพราะว่าหยังปลูกบ่ได้ แต่ซื้อเพิ่นกินอย่างเดียว ขั้นตอนต่อไปเราก็เสร็จ มาเป็นเซตแบบนี้แล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ออกมาเขียวๆแบบนี้แล้วเนาะ ก็ซ้ำว่าลวกผักเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ลวกผักขึ้นไปเนาะ ต่อไปบีกาซิมา มามาปั่นน้ำออกจ้ะปั่นซ้ำเนี่ยเนาะ คันอยากได้ใหญ่ก็ปั้นใหญ่เนาะจ้ะพี่น้องซ้ำว่าก้อนหนึ่ง ก้อนหนึ่งสิก็กินเทื่อหนึ่งสินะจะเอาใส่ลงต้มยำทำแกงเทื่อหนึ่งสิเนาะ บีก็ปั้นปั้นไว้แบบนี้เนาะจ้ะพี่น้อง อยากได้ก้อนใหญ่ก้อนน้อยก้อนใหญ่ก็ ปั้นเอาไปเลย เพราะว่าบีเอากลางเอาเอากลางเอาแกะเอาเอากลางเอาดอกแข็งๆมันออกเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้าแล้วก็บีก็เอามาลวกเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้มยำทำแกงหรืออหย่างแล้วเฮาก็ใส่ลงไปเป็นก้อนเป็นแบบนี้ได้เลยจ้ะพี่น้องจ้า เนี่ยอยากได้ก้อนใหญ่ก้อนน้อย ใส่หน่อยใส่หลายนั่นแหละแต่ละครั้งเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเฮาก็ใส่เลย บีบน้ำออกเนาะ บีบน้ำออก แล้วก็มาให้เป็นก้อนไว้แบบนี้บีกสิปาไว้สักประมาณ สองสามชั่วโมงพู้นเลยจ้ะพี่น้องจ้าหลังจากบีเฮ็ดเป็นก้อนแบบนี้ไว้แล้วเนาะ เพราะว่าหยังเพราะว่า ให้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 มันหมาดนะเขาเอิ้นว่าหยังให้มันหมาดนั่นแหละเออ ถ้าไปถ้าบีเอาไปใส่ตู้เย็นตอนนี้เลยมันสิก่อกันค่ะมันมันมันสิจับกันเป็นก้อนมันสิเอาบ่ออกจังซี่นะจ๊ะพี่น้องจ้ะบีก็ปล่อยไว้จัก สองสาม ชั่วโมงเลยให้มัน เขาเอิ้นว่าหยัง บอกบ่ถูกจ้ะพี่น้อง <laughs> นั่นแหละปาไว้ สองสาม ชั่วโมงเลยพอแล้วเราไปใส่ถุงแล้วมันสิบ่จับกันเป็นก้อนจ้ะ นั่นแหละ บีก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆบ่ได้หลายดอกจ้ะประมาณ หกเจ็ด ก้อนนี่แหละเนี่ยเบิดเนี่ยแต่ว่าก็เฮ็ดไว้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะเพราะว่าหยังหนึ่ง เฮากินบ่ทันบ่ซั้นมันก็สิเป็นดอกมันก็สิแก่ถิ่มซื่อๆจ้ะ ไหนๆเฮาก็ได้ปลูกแล้วปลูกแล้วเฮาก็ต้องเก็บผลผลิตเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะถึงแม้ไม่ได้เยอะหรือได้น้อยเราก็ต้องเก็บเนาะเพราะว่า เฮาปลูกแล้วเฮาได้ลงทุนเฮ็ดแล้วปลูกแล้วก็สิเฮ็ดถิ่มเฮ็ดเสียมันก็บ่แม่นเนาะจ้ะพี่น้อง ได้รดน้ำได้อันนั้นแล้วเนาะเปลืองน้ำเปลืองไฟแล้วก็ ต้องเอามาเกิดเฮ็ดให้เกิดประโยชน์จ้ะ ถึงแม้ได้น้อยครั้งนี้ได้น้อยครั้งต่อไปก็ได้หลายเนาะจ้ะ บีตัดมาแล้วบีก็สิเร่งใส่น้ำเนาะจ้ะรดน้ำอยู่ที่แปลงมันเนาะรดน้ำเดี๋ยวมันก็แตกขึ้นมาใหม่จ้ะเพื่อฮอดหน้าหนาวก็สิได้อยู่ดอกจ้ะเป็น สิบ ยี่สิบก้อนเนาะยี่สิบก้อนเป็นแบบเนี้ยจ้ะเฮาก็แกงได้ยี่สิบเทื่อจังซี่นะแม่จ้ะ ผัดกะเพราเออไว้ บ่แม่นผัดกะเพราแกงเขียวหวานแล้วก็ผัด พริกแกงผักหยัง ผัดพริกแกงจังซี่อันอันที่แนวเพิ่นใส่ผักโหระพาเนาะเฮาก็สิได้ใส่เฮาก็สิได้กินเนาะจ้ะพี่น้องหอมคือเก่าจ้ะ อึ๊บ <laughs> หอมคือเก่าเนี่ย ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะบ่ยากจ้ะบีก็สิปล่อยไว้แนวนี้ซะก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเฮ็ดเป็นก้อนเป็นก้อน <laughs> ปล่อยไว้ซะก่อนจ้ะปล่อยไว้ให้มันก่อโตเป็นแบบนี้ก่อนหลังจากนั้นบีก็สิใส่ถุงซิปเนาะ ใส่ถุงซิปไว้จ้ะ ปล่อยไว้ซะก่อนแบบนี้แหละเพิ่นจังสิบ่ก่อโตกันเนาะจ้ะ พอเวลาไปใส่แช่ซองแช่แข็งเพิ่นก็สิบ่จับโตกันเพิ่นก็สิอยู่ก้อนไผก้อนมันเฮาก็สิใส่สะดวกสบายคลิปวิดีโอนี้บิ๊กก็พามาเฮ็ดอ่า โหระพาไว้กินหน้าหนาวเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยเด้อจ้ะไปแล้วบ๊ายบาย